행복 한것 하고.
ใบนี้อะทุกคนจริงๆเราแบบเราซื้อเรา pre มาเลยตอนที่มันเปิดขายอะตอนที่ค่ายมันขายอะแล้วแบบตอนนั้นเรายังไม่เก็บการ์ดเว้ยเราซื้อมาเอา standee แล้วเราก็ขายการ์ดทิ้งเราขายการ์ดไปใบละ100เองแล้วคือเราซื้อคืนมาแบบ เยอะกว่านั้นอะโอ้ยจะร้องไห้แบบแต่ก็อยากได้ก็เลยซื้อเซ็งมาก อ๋อ อันนี้เป็น อะไรอะ giveaway ของเพื่อนเราที่ฝากเราจอง แบบว่าเขาให้กรอกฟอร์มอะเราก็ได้ เย่ อันนี้เป็นเคสการ์ดทุกคนน่ารักมากๆ เคสการ์ดของ sanrio อะ เราแบบตอนแรกอะ <laughs> ก็คือตัดใจจะไม่ซื้อแล้วแต่แบบมันมีพร้อมส่งไงก็เลยเอาเลย แล้วแบบเราอะซื้อ frame card ของพี่นิวไปแล้วมันมี My Melody อยู่ตรง frame card อะเป็นลายมันอะแบบคือก็เลยต้องซื้อ <laughs> แบบต้องมีเลยต้องได้ ต้องใส่เลย เฮ้ยเรามีไอ้นี่เรามีคิตตี้อีกอันหนึ่งทุกคน อันนี้คิตตี้เดี๋ยวลองใส่ อันนี้ก็มี story ทุกคน แบบว่าไอของที่เราสั่งอะ มันมี AirPods ด้วยใช่ไหมคือเราซื้อ AirPods มาแล้ว ซื้อมาพร้อมกับที่มันมีการ์ดสุ่มอะแล้วเราก็สุ่มได้ใบนี้มา แบบได้เมนตัวเองแบบโอ้โห Amazing มาก คือตอนแรกอะที่ไม่ตอนนั้นคือยังไม่เก็บการ์ดไงแล้วคือก็จะขายแต่ว่ามันขายไม่ออกเราก็เลยเก็บไปเอง เป็นใบแรกๆเลยอะที่มี แล้วก็ทำให้ <laughs> เก็บการ์ดทำให้เข้าวงการการ์ดไปอยู่ทุกวันนี้ น่ารักมาก บ๊ายบาย เดี๋ยวนะ เหมือนเราได้ใบนี้มาแล้วเลยอะเดี๋ยวนะ ฮะ อะไรวะทุกคน อะไรเอ่ย อะไรอะเดี๋ยว อะไรอะเดี๋ยว อะไร เดี๋ยวค่อยอ่านร้านอะไรวะ อะไรอะงงแล้วคือแบบเราอะได้ครบแล้วนะจากร้านเนี้ย เราก็สวย อุ้ยเดี๋ยวมี frame card ด้วย น่ารักอะ น่ารักมากทุกคน นี่ให้แฟ้ม อะไรยังไงดี เป็น3ช่องแล้วก็4ช่องอีก2แผ่น อันนี้เราแบบ How to present มากคนเราชอบมาก อันนี้เป็นเข็มกลัด นี่ก็เข็มกลัดเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็นพวงกุญแจ น่ารักมากทุกคนแบบสวยอ่ะ อันนี้คือแบบของจากคาเฟ่วันเกิด น้องคิวที่เกาหลีนะ แล้วเขาก็ทำพวกโกสายอะไรเงี้ย มันแบบสวยมากอะ คือมันเป็น fan art อะทุกคน แล้วคือลายเส้นเขาสวยมาก อันนี้เป็น นี่ ผ้าเช็ดแว่น มี2ลาย ลายนี้ แล้วก็ ลายนี้ สวยมากทุกคนลายเส้นเขาอะเราชอบมาก เห็นแล้วแบบถูกใจใช่เลย ซื้อ ต้องซื้อเท่านั้น นี่เป็นสติกเกอร์ แล้วก็มีอีกเวอร์หนึ่ง มี2ลายนะ ก็อันนี้เป็นโปสการ์ด ดูดิทุกคนสวยมากอะ สวยมากจริง โอ้เราชอบมากอะ ดูลายเส้นเขา อือหือ โอ้ยสวยอะ สวยมาก สวยมากอะทุกคน เราชอบงานเขามากอะ โอ้ยอันนี้เป็นคิวนิว นิวคิว โอ้ย สวย โอ้ย อันนี้จะเป็นของอีก คนนึง เราซื้อมาแล้วก็มันมาพร้อมกันร้านก็เลยส่งมาให้พร้อมกันเลย มันเป็นโฮโลแกรมแล้วก็ธรรมดา เนี่ยสวยนี้ก็สวยเหมือนกัน แบบ The B เกาหลีอะวาดรูปสวยหลายคนเลยนะ คนไทยก็วาดสวยนะ แต่ว่าคนไทยเราไม่ค่อยเห็นอะ อันนี้เป็นโปสเตอร์ ทุกคน เปิดด้านไหนนี่ โอ้ยสวย สวยมาก เฮ้ยเรากลัวมันหลุดอะ โอ้ยสวยมาก คือเหมือนโปสเตอร์อันเนี้ย เราไปดูในฟอร์มร้านมาเหมือนจะเป็นเราคนเดียวที่สั่งเลยอะ <laughs> แต่มันสวยมากจริงๆนะเนี่ย เสียดายเลยทำไมคนเขาไม่ซื้อกัน สวยมากอะโอ้ย ชอบมากเลยอะ ทุกคนงานเขาสวยมากจริงๆ โอ้ยเราชอบรูปนี้มาก อ่ะ หมดแล้ว
구독과
좋아요.
알림 설정까지 꾹!